มานี่ให้โตไปเลยบ่มีโครงสร้างโครงหยังให้โตไปเลย
ดีมากค่ะพ่อพรมขา
จ้ะ
บ่มีว่าตั้งลมตั้งรักเลยบ่ให้ตัวเด็ดๆมาเลยเนาะพ่อพรมเนาะ
เออตัวเด็ดๆไปเลยเป็น
พ่อพรมให้โต วิ่งตัววิ่งนำบ่
วิ่งกับตัวเดียวกันนั่นละ
โอเคค่ะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใด ๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้แอดจะพาไปตามตัวเลขแนวทางของพ่อพรม101เม็ดเดียวบนล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะไปชมนำกันเลยค่ะ ดีค่ะพ่อพรมค่ะ
จ้า
จ้าสวัสดีค่ะพ่อพรมสบายดี
จ้า
<laughs> งวดใหม่พ่อพรมงวดใหม่เป็นจั่งใด <laughs>
หมดไม่กะได้แล้วละ
โอเคค่ะว่าสันเอาหนูพร้อมแล้วค่ะพ่อพรมค่ะ
จ้า
จ้า
ออกบ่ออกกับบ่ฮู้ได้ได้ซื่อๆแต่ว่าออกบ่ออกบ่ฮู้ได้บัด
เอามันเป็นเรื่องปกติพ่อพรมเป็นเรื่องของอนาคตตัวเลขมันมีเข้ามีออกเนาะเฮา
จ้า
บ่รู้จักว่ามันสิออกตัวใด
จะได้เม็ดเดียวคือเก่าหั่นละ
เฮ้ยดีคือเก่าพ่อพรมจ้าโอเคมากเลยจ้า
จ้า
เด็ดเด็ดคือเก่าเนาะค่ะพ่อพรมเนาะ
มานี่ให้โตไปเลยบ่มีโครงสร้างโครงหยังให้โตไปเลย
ดีมากค่ะพ่อพรมขา
จ้า
บ่มีว่าตั้งลมตั้งรักเลยบ่ให้ตัวเด็ดๆมาเลยเนาะพ่อพรมเนาะ
เออตัวเด็ดๆไปเลยเป็น
พ่อพรมให้โต วิ่งตัววิ่งนำบ่
วิ่งกับตัวเดียวกันนั่นละ
โอเคค่ะพ่อพรมจ้า
ข้างบน
บน
84
84
นี่เท่านั้นล่ะข้างบนน่ะ
บนมีแค่นี้แม่นบ่ค่ะ วิ่งกับ84นี่ล่ะเนาะพ่อพรมเนาะล่าง
กันพูดว่าโตลักร้อยใช่กะเอาอัน
เอา ลักร้อยลักร้อยพ่อพรม
6กับ 7เด้อ6กับ7
684 784เนาะพ่อพรมเนาะ โอเคค่ะล่าง
ล่าง17ตัวเดียว
17ตัวเดียวโอ้ยคือได้ใจค่ะแต่เนาะบาดนี้
จ้ะ
โอเคมากเลยพ่อพรม
นี่ก็อันบ่ให้หลายตัวดอกมันเปลียงเงิน
<laughs> พ่อพรมคือเว้าดีแท้
วัด ดวงวัดดวง
วัดดวงเนาะพ่อพรมเนาะ
จ้ะ
ชุดล้างตาบ่พ่อพรมนี่
หืม
ชุดล้างตาหรือชุดเอาคืนนี่
เอาขึ้นหยัง
เอาชุดเอาคืนเนาะงวดที่แล้วเฮาบ่ได้เนาะ งวดนี้เฮาก็เอาคืนตัว
เดี๋ยวขึ้นบัตรเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
งวดนี้เอาชุดเอาคืนเนาะพ่อพรมเนาะ
จ้ะ
ชุดเอาคืน
ครับวันนั้นล่ะ
กลับพร้อมเนาะพ่อพรมเนาะ
จ้ะเลขสองตัวนี่ครับเอาตัวเนาะ
โอ้ จ้าจ้าจ้ากลับเอานะคะ โอ้ เป็นไงพ่อพรมสิฝากหนังหนังกันถึง FC บ่ FC ว่าโอ้ยใส่กับพ่อพรมเต็มๆเลย แต่ว่าเขาเจ้าบ่พากันซื้อสองตัวลางคนก็ตัดสองตัวพ่อพรมก็ได้อยู่เด้ ผู้ลางคนเพิ่นยิ้ม
ว่างั้น ก็คืออันว่างั้นเฮาซื้ออัน028เนาะ
ค่ะ
เฮาคิดว่าศูนย์มันสิบ่ไปอยู่หลักสิบปั่นว่ามันสิอยู่หลักร้อยตัวบัด
อืม
328 028เนาะ
ค่ะ
มันก็เลย ศูนย์เป็นแล่นกับไปอยู่เครื่องจ้อย
<laughs> พลาดนิดเดียวเนาะ
จ้ะ
<laughs> พลาดนิดเดียวงวดนี้ฟันมันเลยพ่อพรมเฮากันว่าจั่งซั้น
เอาเลยบาดเอาเลย
จ้าเอาเลยเนาะพ่อพรมเนาะ
จ้ะ
<laughs> หนูก็ว่าพ่อพรมเป็นจั่งใดน้อว่า แต่ว่าผู้ใดที่อั่นเขาเจ้าซื้อเป็นเขาเจ้าก็ได้อยู่เดะพ่อพรม
ได้อยู่
ผู้ลางคนเขาเจ้าตัดซื้อนะ082เขาเจ้าก็ซื้อ8228 8008จั่งซี้ก็มี
แล้ว
เออ เขาเจ้าก็บอกจั่งซี้ก็มีอยู่ ผู้ลางคน
อ๋อมันบ่มัก ศูนย์อยู่ของว่ามันอยู่หลักร้อยศูนย์ก็ได้เนาะ
โอ้ แนวผู้อั่น
ถ้าซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อ028เนาะ
อือ ผู้เฮ็ดสูตรแฮ่งอั่นสิมั่นใจคักเนาะพ่อพรมเนาะ
จ้ะ
อืม84นี่เดี๋ยวขอสรุปเลขพ่อพรมก่อนเนาะ
มีเท่านั้นล่ะ จ้ะ
พ่อพรมให้บนเม็ดเดียวนะคะ คือ84ก็สิกลับกับ448เนาะพ่อพรมเนาะ เลขสามตัวคือ684
จ้ะ
784แม่นบ่ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
เลขสามตัวมีแค่สองชุดนี่เนาะพ่อพรมเนาะ
จ้ะ
ค่ะ เลขล่าง เม็ดเดียวโดดๆ17นะคะ อยากกลับเอาก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อพรมเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อันนี้คือตัวเลขแนวทางที่พ่อพรมได้ให้ ช่องเจ๊นางนำโชคมาเป็นสะพานบุญ
จ้ะ
ให้แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วประเทศไทยและประเทศลาวที่สิเข้ามาชมมา เป็นแนวทางนำกันเนาะพ่อพรมเนาะ
จ้ะ
พ่อพรมมั่นใจหลายปานใดเนาะงวดนี้
เจว่ามันใจมันกันมันใจแล้วเนาะ
มั่นใจมาตลอดล่ะติพ่อพรม
เดี๋ยว ออกบ่คุย
ค่ะ
เฮ็ดบ่ได้ก็เฮ็ดมันใจบ่ได้ก็ ห้าลังเทียงขอห้างเทียก็บ่ออกเนาะ
ค่ะ พ่อปีที่แล้วพลาดจักเทื่อ ปีที่แล้วได้พลาดบ่
ปีที่แล้ว
ค่ะ ออกอันหลุดจักงวดบ่
พลาดอยู่มันบ่พลาดดูดอกพลาดทีนึงสองเที่ยเท่านั้นละ
โอ้ เท่านั้นแม่นบ่
จ้ะบ่ได้พลาดดูดอก
ค่ะ ปี65ก็ฮ้อมแต่พลาดเนาะพ่อเนาะ
คันมาออกศูนย์ยามใดพลาดโลด
โอ้ เป็นจั่งซั้นติ โอ้ จำไว้คันว่าจั่งซั้น
ยามคนบ่มักศูนย์เนาะ
เออ ออกมีศูนย์ยามใดสิพลาดเนาะ
จ้ะ
อืม จะพลาด เดี๋ยวเขียนไว้ จำไว้
มันก็เด่นอยู่ดอกศูนย์ก็ได้เฮาบ่มักแต่ใดมาเนาะ
โอ้ แต่สูตรนั้นเด่นอยู่แม่นบ่พ่อ แต่ โอ้
จ้ะ
เนาะเสียดาย
มันก็บ่ได้หลักร้อยติ
อืม หลักร้อยเที่ยวนี้ก็มี684 784เท่านี้แม่นบ่พ่อ มีตัวใดสำรองอีกบ่
บ่มีเท่านั้นล่ะ
บ่มีมีแค่นี้เนาะพ่อเนาะ
จ้ะ
ค่ะ หนูก็ขอรบกวนพ่อพรมแค่นี้ล่ะค่ะพ่อพรมขามีหยังสิคุยกับอัน FC อีกบ่พ่อ
เฮ็ดที่ก็ขอให้ ลำลำรวยๆหมดหนี้หมดสิน ให้ถือหวยรวยเงินเงินไหลกองทองไหลมาเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง
สาธุค่ะ ค่ะ หนูก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อพรมหลายๆเด้อที่
จ้า
ได้เป็น ผู้เฮ็ดเลขแนวทางมาให้ FC มาให้พี่น้อง แฟนคลับทุกๆท่านได้เอาไป เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพ่อพรมเนาะ
จ้า
ค่ะสำหรับงวดนี้นะคะหนูก็ขอรบกวนพ่อพรมแค่นี้หนูขอกราบขอบพระคุณพ่อพรมหลายๆ ให้พ่อพรมอายุมั่นขวัญยืนโชคหมานร่ำรวย คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพ่อพรมพาลูกพาหลานถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะพ่อพรมค่ะ
จ้า จ้า
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะพ่อขา
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรมร้อยเอ็ดนะคะ พ่อพรมร้อยเอ็ดงวดที่แล้ว พลาดลางเพิ่นให้96เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าบนเพิ่นให้082พลาดไปแค่แต้มเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรม พ่อพรมบอกว่าปีหนึ่งสิพลาดเทื่อหนึ่งสองเทื่อ ถ้ามีศูนย์มาย่ำใดพ่อพรมสิพลาดพ่อพรมสิพลาดย่ำนั้นนะคะพ่อพรมร้อยเอ็ดเพิ่นบอกว่างวดนี้เพิ่นก็มั่นใจคือเก่านะคะ มีผู้เดียวมีเจ้าเดียวเท่านั้นที่ให้เม็ดเดียวหางเดียว ฟันขาดไปเลยนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ก็คือ บน84นะคะ บน84เลข3ตัวก็คือ684 784ล่าง17ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็กลับเอานะคะนี่ค่ะตัวเลขแนวทางของพ่อพรมนะคะ นี่คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรมร้อยเอ็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านได้ใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็แคปหน้าจอเอาไปเฮ็ดการบ้าน เอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขตัวเดียวเม็ดเดียวหายากเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดก่อนนู้นที่มันออก159พ่อพรมให้195งวดเมื่อกี้พ่อพรมให้082เลขที่ออกคือ308นะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับงวดนี้พ่อพรมก็เช่นเคยนะคะเม็ดเดียว84เลข3ตัวพ่อพรมให้684 784ล่างให้17นะคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเด้อค่ะ เน้นเน้นหนักหนัก พ่อได้หลายไก่มันได้หลายเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเลขพ่อพรม ไม่พูดมากไม่เยอะตัวเน้นเน้นเม็ดเดียว ทั้งบนทั้งล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือพ่อพรมร้อยเอ็ดนะคะ ซึ่งได้เมตตา สงสาร พี่น้องท่านผู้ชม FC ได้เฮ็ด ตัวเลขแนวทางได้เฮ็ดความน่าจะเป็นของตัวเลขมาแบ่งปัน พี่น้อง FC ทางช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ถ้าชอบ ถ้ามัก ถ้าโดนใจก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดเด้อค่ะ ให้กดแชร์ให้ผู้อื่นให้ได้ร่ำได้รวยนำกันกับเฮาเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นมักเพิ่นชอบนำเฮา แล้วก็ขอให้กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อว่าสิได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ เพื่อว่า จะได้รวดเร็วทันใจในข่าวสารตัวเลขจากที่แอดเอามาลงให้ ทุกครั้งไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแอดก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เขามารับชมที่เขามาสนับสนุนแอดนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางของพ่อพรม101บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว เด็ดเด็ดคือเก่า แอดก็ขอจบ คลิปของพ่อพรม101ลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคหมานร่ำรวย คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจน เดินทางไปไสมาไสขอให้เดินทางปลอดภัยไร้กังวล คิดดีทำดี และสิ่งดีๆสิกลับเข้ามาผู้ใด ทำบุญก็ขอให้อธิษฐานเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะให้เจอแต่สิ่งดีๆ ให้ร่ำรวย ให้ถูกหวยยกช่องไปนำกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขเด็ดดัง ๆ วันนี้ ยังอาจารย์วีระ ต่อไปนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปเลยนะคะ มันจะได้บ่พลาดข่าวสาร ตัวเลขใหม่ๆเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชมนะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะสำหรับผู้ใดที่สนใจพระศิวลีเทพเจ้าแห่งโชคลาภเหรียญหนุนดวงแล้วก็นาคเกี่ยวทรัพย์นะคะกระทักแอดได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ